ทำเอาโซเชียลฮือฮากันสุดๆเมื่อมีภาพช็อตเด็ดอชิมิย่าทำเอาชาวเน็ตแห่จับตาลุ้นคืนดี หลังทั้งคู่เลิกรานาน4 เดือนเลิกรากันไปแล้วกว่า4 เดือนสำหรับคู่รักวัยทีนที่หลายคนให้ความสนใจอยู่พักใหญ่อย่างสาวมิย่า ทองเจือลูกสาวของนักแสดงรุ่นใหญ่พีททองเจือและหนุ่มอชิ อชิรวัฒน์ลูกชายของแม่โบชยาดา ที่ก่อนหน้านั้นมีข่าวลือแพร่สะพัดเนื่องจากเพจดังออกมาแฉว่าคู่รักวัยทีนเลิกกันแล้ว อีกทั้งยังจับได้ว่าแอบทักแชทหาหน้ากากผักขมปีและแอบจีบมา3 ปีแล้ว เขาเลิกกันตั้งแต่วันเกิดนู้นเหตุเกิดเพราะพ่อฝ่ายหญิงด่ากราดผู้ชายจนฝ่ายชายไปเล่าให้แม่ฟัง เลยเกิดเป็นเรื่องใหญ่ทะเลาะกันแรงมากชาวเน็ตส่วนใหญ่ต่างก็จับโยงมาที่คู่ของอชิมิยา แต่สุดท้ายทางผู้ปกครองของทั้งคู่ก็ออกมาปฏิเสธว่าข่าวลือนี้ไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใด อีกทั้งทางด้านแม่โบ้แม่ของหนุ่มอาชิก็ได้ออกมาตัดพ้อว่าสงสารพี่อาชิกับน้องแอลลี่อยู่ดีๆก็กลายเป็นข่าวทั้งที่ไม่เคยคุยกันมีคนส่งข่าวทำลายอาชิให้เสียชื่อเสียง ทำให้มีคนเขียนว่าลูกเราทั้งที่ไม่ใช่ความจริงเรื่องที่ผ่านมาอาชิเสียใจมากพอแล้ว อาชิยังไม่เคยได้ทำอะไรไม่ดีเลยทำไมต้องทำร้ายผู้ชายบริสุทธิ์ที่มีแต่ความน่ารักจริงใจให้ทุกคนเลย อาชิมิย่าลดสถานะเหลือเพียงเพื่อนที่ดีต่อมาก็ได้มีข่าวออกมายืนยันว่าอาชิมิย่าได้ลดสถานะเหลือเพียงแค่เพื่อนซึ่งทางด้านมิย่า ทองเจือก็ได้ออกมาให้เปิดใจถึงสาเหตุที่รักครั้งแรกไปต่อไม่ได้ผ่านรายการยังไงไหนเล่าว่า เป็นเรื่องของเวลาตนเองก็มีงานของตัวเองอีกทั้งยังเป็นช่วงเข้ามหาลัยตอนคบกันก็เจอกันทุกวัน บางครั้งก็ลืมทำงานปัญหาคือเราโฟกัสแต่เขา แต่สุดท้ายก็จบกันด้วยดีชาวเน็ตจับตาลุ้นอชิมิย่าหลังจากที่เลิกรากันไปกว่า4 เดือนล่าสุดมีชาวเน็ตจับตามองคู่นี้อีกครั้ง หลังจากที่มีภาพอาชิมิย่าร่วมเฟรมกันกับแก๊งเพื่อนๆทั้งใน IG และ TikTok ซึ่งมีบางช็อตที่ทั้งคู่ได้อยู่ใกล้ชิดกันด้านชาวเน็ตเมื่อเห็นภาพนี้ต่างก็ลุ้นว่าถ่านไฟเก่าที่กลับมาคุกรุ่นอีกครั้งหรือไม่ ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิเชียร์ค่ะชอบโมเมนต์ตอนเขาอยู่ด้วยกัน เขายัง follow และไลค์ IG กันอยู่นะ return เลยค่ะคู่นี้น่ารัก